โอ้ยแรงกันหมดเลย
ไม่อยากจะรู้ว่ามันกดร้อยแล้วเลี้ยวลึกๆได้
หางเสือเขาก็ตัดหางเสือก็ตัด
ก็
อ่าทำสีมาแล้วเว้ย
ก็มาดี
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูไทเกอร์ดูเครื่องไทเกอร์ว่ะดูดูเครื่องไทเกอร์ โยดูเครื่องไทเกอร์เนี่ย
อะไรโอ้ยดูพี่
คอนเตอร์ปีดอ่ะ
นี่เราใช้สามนะ
ไม่ใช่
ก็เลี้ยวได้นะ
เดี๋ยวได้ก็ของเราใช้ใช้เทอร์โบถูกๆอ่ะเพราะว่าโปรเงี้ย มาใช้เทอร์โบท้องดีๆอ่ะ
ว่าเซอร์โวผมเทศยังเลี้ยวไม่ได้เลย
เดี๋ยวดู ลองลองลองยัง กดนี่นี่นี่ดูดูใต้ตูดเขาแบบใต้ใต้ท้องมัน เรื่อย เดี๋ยวมันก็ไม่มีกระดึกกระดึกไม่มี
ไงคุณต้อมแล้วโทรไปเจอพ่อมาลีนน่ะ
เขาบอกว่าอายุสิบบาท วันละสิบบาท อ๋ออ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
พูดไม่ออกเลยสูตรอะอ๋อเลย
นี่ผมไปเอา ล็อบบี้เข้ามา
ของมาแล้วเหรอ นั่งหลังเลยพี่ อุ้มเลย
ไม่มีอะไรเลยพี่ อันนี้มามากันมานี่
แต่ว่าเบาไหมพี่เบาอะ
ไม่ใช่
ตรงนี้ก็คงเป็นไม้กระดาษ
เบิร์ด เบิร์ดยิ้มหน่อยดิเบิร์ด
สมาชิกเมืองทอง
ไม่รายงานที่
สมาชิกเมืองทอง
ไม่กล้าลง